สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Info Review ครับตอนนี้เรามาอยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งของ DFSK นะครับจากที่ก่อนหน้านี้เราพบกันมาแล้วในช่วงปลายปีกับ Glory i-Auto ตอนนี้เขามีรถ SUV อีกรุ่นหนึ่งมาเป็นทางเลือกนะครับนั่นคือ Glory 560 ครับผมสำหรับความประทับใจแรกของผมนะครับกับ Glory 560 นี่ก็คือรูปทรงเขาเนี่ยผมว่ามีความโฉบเฉี่ยวมีความสปอร์ตมากกว่า i-Auto ด้วยซ้ำนะครับเห็นได้ว่า ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบเหมือนทรงตาเหี่ยวเลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมานะครับสเปคของเขาจะมีขนาดตัวเนี่ยเล็กกว่า i-Auto เล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเขาจะมีความเป็น SUV ขนาดใหญ่ แต่ว่าเส้นสายต่างๆ จะเปลี่ยนด้วยสันเหลี่ยม แล้วก็ความโฉบเฉี่ยวมากกว่ารุ่นพี่ของเขาอย่าง i-Auto นะครับเรามาดูรอบคันกันเลยครับอย่างที่บอกนะครับไฟหน้าเขาจะมีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวนะครับจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้แต่ว่า จุดเด่นของเขาคือด้านล่างนะครับเห็นตัวนี้จะเป็นไฟ daytime running light จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับก็ถือว่าเป็นชุดไฟที่สร้างความโดดเด่นได้ไม่น้อยเลยทีเดียว กระจังหน้าเขามีขนาดใหญ่นะครับพร้อมโลโก้ของ DFSK ที่เราคุ้นเคยนะครับแบบเรียกได้ว่าโดดเด่นดีทีเดียวนะครับเป็นทรงโครเมียม กันชนหน้าเขาผมชอบตรงนี้เขาเพิ่มสันเหลี่ยมนะครับสีดำแล้วก็สีเงินมาตรงนี้นะครับ สำหรับ Glory 560 เนี่ยเขาจะใช้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับส่วน i-Auto เขาจะมีขนาด 18 นิ้ว แต่ว่าลวดลายก็ยังเป็นแบบ two-tone และสวยงามอยู่นะครับส่วนยางก็จะเป็นรุ่น GT Radial Cervelo เหมือนกันนะครับก็ถือว่ามีขนาดที่เหมาะสมสำหรับรถยนต์ระดับนี้นะครับ ต่อมามาดูกันนะครับว่าเขามีการติดตั้งบันไดมาให้ด้วยในตัวนะครับนี้ถือว่าสามารถขึ้นลงได้สะดวกสำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าเด็กเล็กก็สามารถขึ้นลงรถได้สะดวกนะครับตรงนี้ผมชอบตรงนี้ครับสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเนี่ยพาดยาวตลอดช่วงด้านข้างตัวถังทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าถ้าเป็น SUV เพื่อการใช้งานครอบครัวและความหลากหลายแล้วเขาก็มีราวหลังคามาให้ในตัวเลยนะครับก็ถือว่าสามารถรองรับแร็คหลังคาได้ในตัวนะครับแล้วก็เรื่อยมาจนถึงด้านท้ายของเขานะครับผมรู้สึกว่าด้านท้ายของเขาก็มีความกว้างขวางและมีเส้นสายที่บึกบึนไม่แพ้ด้านหน้าและด้านข้างนะครับผมที่เขาเพิ่มความสปอร์ตมาให้นะครับก็คือจะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัว ถือว่าเป็น รถยนต์ที่มีความวัยรุ่นดีฮะแล้วก็สำหรับการใช้งานสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ประตูบานท้ายมีขนาดใหญ่ แต่ว่า อาจจะไม่ได้เปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ก็โอเคเปิดขึ้นได้ง่ายนะครับอันนี้ กันชนก็มีขนาดที่พอเหมาะนะครับเป็นทรงสีดำแล้วก็มีไฟทับทิมอยู่ตรงมุมนะครับโดดเด่นเป็นสง่านะอันนี้นะครับ โอเคครับเราก็มาชมภายในของตัวรถกันบ้างนะครับ ผมพบว่าการตกแต่งโดยรวมของ Glory 560 ก็เน้นความเรียบง่ายอยู่นะครับ คือพวงมาลัยเนี่ยคุ้นเคยทีเดียว ทรงสามก้านของ DFSK นะครับ แล้วก็แผงหน้าปัดเนี่ยเขาก็จะมีเป็นทรงสีฟ้านิดๆนะครับ ระบบแอร์นี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็นออโต้นะครับ แต่ก็ถือว่าให้ความเย็นได้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ปรับได้ง่ายนี้ด้านขวาจะเป็นการปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็เย็นหรือร้อนนะครับ แล้วก็นี่เป็นการปรับแรงของ ลมแอร์นะครับผม จุดเด่นของเขานะครับก็คือนี่นะครับที่ผมเสียบเอาไว้คือเขารองรับ ไฟล์มัลติมีเดียที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้าจอระบบสัมผัสนะครับที่ผมต่อ external hard disk เอาไว้นะครับก็รองรับนะครับสามารถเผื่อใครที่แบบมีไฟล์ความบันเทิงก็สามารถใช้งานผ่าน external hard disk ได้หรือว่าจะเป็นช่อง USB ก็ได้นะครับผมพวงมาลัยแบบ multi function นะครับนี่ก็เป็นรูปทรงที่คุ้นเคยจาก iAuto มาแล้วนะครับก็ใช้งานได้สะดวกพวงมาลัยมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ หักมุมด้านล่างเล็กน้อยก็ถือว่ามีความสปอร์ตในตัวแล้วก็การตกแต่งเขาเนี่ยผมชอบนะครับตัวนี้จะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์เบาๆนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มความสปอร์ตได้ดีนะครับน่าจะถูกใจเราครอบครัวหรือพ่อบ้านแม่บ้านคนรุ่นใหม่ได้ดีมากนะครับแล้วก็แผงประตูก็มีวัสดุของรูปทรงของคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะฮะก็ถือว่ามี อารมณ์ความสปอร์ตเกินคาดทีเดียวสำหรับรถยนต์ SUV คันนี้นะครับผม บอกว่าใช้วัสดุหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับ ในเรื่องความกว้างขวางเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขากว้างขวางดีนะครับแล้วก็เบาะผู้ขับเนี่ยสามารถปรับได้ถึง6ทิศทางนะครับ ที่เป็นการปรับด้วยมือนะครับไม่ได้ปรับไฟฟ้าแต่ว่าก็เนี่ย ยกความสูงได้เพิ่มความสูงได้หรือว่าลดลงมาหน่อยนะครับหรือว่าเลื่อนหน้าหลังได้โอเค6ทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับนะครับการเกียร์ก็มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะครับดูไม่เทอะทะดีก็หุ้มหนังด้วยนะครับเนี่ยเกียร์เขาจะเป็นแบบ CVT แน่นอนว่าบวกลบได้นะครับตรงนี้แล้วก็จุดเด่นที่น่าสนใจครับคือเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับแน่นอนมีทั้งระบบ ออกตัวบนทางลาดชันก็ให้มาด้วยนะครับแล้วก็ระบบ เบรกมือไฟฟ้านี่ก็ถือว่าให้มาในตัวในระดับราคานี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ โอเคฮะนี่ก็เป็นการใช้งานทั่วไปในส่วนบริเวณผู้ขับนะแต่แน่นอนว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือการมีเบาะนั่งถึง7ตำแหน่งนะครับงั้นเราไปดูข้างหลังกันต่อเลยครับผมมีความรู้สึกว่าความกว้างขวางเนี่ยก็อย่างที่ว่านะว่าขนาดตัวเขาย่อมกว่า iAuto เล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้กันเลยนะครับกับราคาที่ย่อมเยาวกว่าแน่นอนนะอันนี้มาดูความกว้างขวางของเบาะแถว2ก่อนนะครับเบาะแถว2ก็ยังคงเป็นแบบ ใช้วัสดุหนังนะครับแล้วก็เดินด้ายสีแดงอยู่ก็เรียกว่ามีความสปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับผมสังเกตดูแล้วเนี่ยผมสูง 170 นะครับก็มี พื้นที่เหนือศีรษะกำปั้นกว่าๆเกือบ2กำปั้นเลยก็ถือว่าเหลือเฟือดีนะครับนี้แล้วก็ช่วงขาก็มีเยอะนะครับเนี่ยผมเนี่ยเหลือเบาะหน้าอีกเกือบคืบเลยทีเดียวถือว่า น่าสบายก็มีแอร์ด้านหลังให้นะครับแล้วสามารถปรับทิศทางแอร์ได้มีช่องเสียบไฟด้านหลังนะแน่นอนก็จะมีพนักพิงแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับก็ได้ความสะดวกในการใช้งานเพิ่มเติมส่วนที่ใครต้องการจะเผื่อแผ่ที่นั่งหรือว่าปรับพื้นที่ก็ทำได้นะครับเบาะสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับรวมถึงเบาะด้านข้างเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่อเนกประสงค์ดีและความกว้างขวางนะครับแน่นอนว่าเบาะเขามี7ตำแหน่งเรามาลองแถว3กันเลยครับผมโอเคครับสำหรับการขึ้นไปนั่งบนเบาะแถว3เราก็ต้อง พับเบาะแถว2ก่อนแต่ว่าเขามีความสะดวกมาให้นะคือบริเวณ หัวไหล่นะครับเขาจะมีสลักในการดึงครั้งเดียวนะครับพอดึงแล้วก็ออกแรงดึงนิดหน่อยก็สามารถเลื่อนได้เลยแล้วก็สามารถขึ้นไปได้ง่ายนะครับนี้ โอเคนะครับ นะฮะโอเคฮะเบาะแถว3เนี่ยผมก็บอกได้เลยว่ามีพื้นที่เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปหรือว่าการเดินทางที่ไม่ใช่ระยะทางไกลมากเกินไปนะครับเพราะว่าการนั่งอาจจะ เข่าชันนิดนึงเพราะว่าตัวเบาะมีระดับค่อนข้างต่ำลงมานะครับเพราะฉะนั้นการนั่งที่ผมเห็นนะว่า อาจจะนั่งชันเข่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาก็มีพนักพิงศีรษะมาให้นะครับทุกตำแหน่งนี้ก็ถือว่า เขาก็มีการที่วางแก้วนะครับแล้วก็มีที่วางของให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการที่ ถ้าเป็นการใช้งานแบบไม่ใช่ทางไกลมากแล้วก็เป็นการใช้งานเฉพาะกิจผมถือว่าโอเคแต่ว่าหลักๆแล้วผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการ ขนสัมภาระมากกว่าสำหรับบริเวณพื้นที่ในส่วนนี้นะครับแต่ว่าถ้าใคร อยากจะใช้งานต้องจำเป็นต้องการโดยสารมากขึ้นเนี่ยก็สามารถรองรับได้นะครับผมเบาะนั่งก็ไม่แพ้2แถวด้านหน้านะก็คือจะเป็นเบาะหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นการ มาดูรอบคันทั้งภายนอกภายในของ Glory 560 นะครับ ดูรวมแล้วผมรู้สึกว่า ในเรื่องพื้นที่ใช้สอยเนี่ย เหลือเฟือดีทีเดียวนะฮะไม่ทำได้ไม่แพ้ Glory i-Auto รุ่นพี่ของเขาเลยนะครับโดยราคามีความแตกต่างกันพอสมควรนะฮะแต่ในที่นี้เรามีเวลาเหลือเล็กน้อยนะครับคือนอกจากมองรอบคันภายนอกภายในแล้วเรามาลองขับกันสั้นๆว่า feeling การขับขี่ของ Glory 560 เป็นยังไงไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาลองขับ DFSK Glory 560 นะครับผมรู้สึกว่ารถเขาก็เป็นการ setting ของความเป็น SUV แบบดั้งเดิมที่คุ้นเคยนะครับก็คือพวงมาลัยจะ ตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะต้องใช้การหักเลี้ยวเยอะหน่อยนะครับหรือการหมุนพวงมาลัยค่อนข้างเยอะในการเลี้ยวหรือการเลี้ยวที่ความเร็วต่ำนะครับคือเขาจะ เน้นการตอบสนองแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้จะไม่ใช่หวือหวาหรือว่ามีความ หนักแน่นเหมือนรถสปอร์ตอะไรมากมายเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆนะครับอันนี้ ช่วงล่างก็แน่นอนครับว่าเขาเน้นความนุ่มนวลนะครับผมเมื่อกี้ลองเล่นผ่าน ส่วนที่เป็นหลังเต่าชันๆแล้วเนี่ยผมแทบไม่รู้สึกว่าเป็นแรงกระแทกมากมายเลยนี่เป็นข้อดีของการเซตช่วงล่างให้เน้นความนุ่มนวลครับแต่ว่าถ้าเป็นทางโค้งลองเข้าโค้งดูก็จะมีอาการโคลงบ้างเป็นธรรมดานะครับต้องแลกกันสำหรับช่วงล่างแบบที่เน้นความนุ่มนวลแบบนี้นะครับแต่ว่าเหมาะสมสำหรับการใช้งานที่หลากหลายหรือว่าการเผื่อแล่นผ่านพื้นผิวขรุขระนะครับรวมถึงการใช้งานทั่วไปเนี่ย ถ้าใช้ความเร็วไม่สูงมากก็ถือว่าเหมาะสมครับของการเป็นรถ SUV สำหรับครอบครัวตามคอนเซปต์ของเขานะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ Glory 560 เนี่ยแต่ที่ผมเช็คดูแล้วนี้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับของ i-Auto เลยนะครับนั่นคือเบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ บางคนคิดว่าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบและมีแรงม้าไม่มากไม่น้อย 150 เนี่ย แต่ว่าการตอบสนองเขาจะเน้นการตอบสนองแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เกียร์ของเขาเป็นแบบ CVT นะครับ สามารถบวกลบได้ 6 จังหวะ อัตราเร่งก็เรียกได้ว่า ไปแบบสบายๆนะครับ ไม่หวือหวาอะไร ผมคิดว่าเป็นเทอร์โบแล้วจะต้องมีการตอบสนองแบบ หลังติดเบาะอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แม้แรงบิดเขาจะมาที่รอบต่ำตามสไตล์เครื่องยนต์เทอร์โบ แต่สุดท้ายแล้วการ setting โดยรวมเนี่ยเขาเน้นการตอบสนองที่ไหลลื่นและต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครอยากได้อัตราเร่งมากขึ้นเนี่ยต้องใช้การบวกลบเกียร์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าใช้โหมด automatic แบบนี้เนี่ยอัตโนมัติแบบนี้แล้วก็ถือว่า เพียงพอสบายๆนะครับ ไม่หวือหวาอะไรนะครับนี้ ลองแล่นผ่านสะพานชันดูนะครับนี้ ก็มีอาการโคลงเล็กน้อยถือว่าไม่มากเกินไปนะครับ นุ่มหนึบครับนุ่มหนึบ ถือว่าถ้าเราไม่ ขึ้นหรือลงสะพานด้วยความเร็วที่สูงเกินไป ก็ถือว่าช่วงล่างเขาก็ให้มาเพียงพอนะครับสำหรับความนุ่มนวลแบบนี้ จุดที่ผมชอบคือทัศนวิสัยนะครับด้วยความเป็น SUV เนี่ยทรงเหลี่ยมอย่างนี้เขาทำให้มีพื้นที่กระจกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ทัศนวิสัยด้านหน้านี้ถือว่าปลอดโปร่งดีแล้วก็เบาะเขาก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับสำหรับผู้ขับ ผมมองกระจกหลังก็สามารถเห็นได้ทั่ว ความกว้างของกระจกด้านท้ายนะครับ ก็ถือว่า โอเคครับให้มาครบครันดี ส่วนในการถอยจอดก็มีกล้องมองหลังมาช่วยด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่กล้องมองรอบคัน แต่ว่าขอแค่เป็นกระจกมองหลังนี้ก็ได้การใช้งานที่ ปลอดโปร่งทัศนวิสัยที่ปลอดโปร่งในการถอยจอดดีแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวความเร็วต่ำก็ต้องสูงต้อง หมุนพวงมาลัยกันเยอะนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นสไตล์รถที่ ตอบสนองพวงมาลัยแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่ผมว่า ผมสังเกตได้ว่าการหักเลี้ยวแบบเปลี่ยนเลนเนี่ยแบบ ต้อง ใช้การหักเลี้ยวค่อนข้างมากนิดหนึ่งนะฮะ ตัวถังเขาค่อนข้างใหญ่ด้วยนะฮะ ผมเช็คดูแล้วเนี่ยน้ำหนักตัวเขาก็เบากว่า i-Auto นิดนึงนะฮะภายใต้สมรรถนะที่เท่ากัน แต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีผลต่ออัตราเร่งอะไรมากมายนะแต่เราคิดว่าตัวเล็กแล้วแรงม้าเท่ากันน่าจะมีอัตราเร่งที่หวือหวากว่า แต่ว่าก็ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับผมอีกหนึ่งจุดที่น่าพอใจคือการใช้งานของระบบ Navigator เขาฝังมาให้ในตัวเลยนะครับนี่ ถือว่ารถยนต์ระดับราคา 700,000 กว่า แล้วก็มี Navigator ให้มาในตัวเนี่ยก็ น่าพอใจนะคือบางยี่ห้อก็ต้องใช้การเชื่อมต่อมือถือเป็นหลัก แต่สำหรับคันนี้นี่คือเขามี Navigator มาให้ในตัวก็ เพิ่มอรรถประโยชน์ได้ดีมากเลยครับ การขับขี่โดยรวมสั้นๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า อัตราเร่งเขาก็เป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ว่าตัวเลข ส่วนอื่นรวมถึงการ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเป็นไงก็เดี๋ยวรอทดสอบในส่วนถัดไป รวมถึง การขับขี่บนถนนจริงหรือการใช้งานจริงนะครับของคอลัมน์ชีวิตอิสระเราก็จะมีทดสอบในโอกาสถัดไปนะครับมาติดตามกันได้ครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการมา สัมผัส Glory 560 กันคร่าวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในและการขับขี่โดยรวมผมความรู้สึกว่าเราคนที่มีความเป็นครอบครัวที่ดีทีเดียวนะครับบวกราคาที่เหมาะสมนั่นคือราคาเขาตั้งในช่วง โปรโมทนะครับช่วงโปรโมทเนี่ยมีราคาพิเศษอยู่ที่ 749,000 บาท ในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะราคาเต็มเขาอยู่ที่ 789,000 บาท เรียกได้ว่าราคาเขาเนี่ยจะย่อมเยาวกว่ารุ่นพี่เขาคือ i-Auto อยู่ที่แสนกว่าบาททีเดียวนะฮะน่าจะเป็นทางเลือกของคนที่มีอีกหนึ่งงบประมาณนะครับงบประมาณเขาอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสนบาท คู่แข่งเนี่ยในราคาระดับนี้เขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าก็จะให้เบาะนั่งที่ 5 ตำแหน่งเท่านั้น แต่เขาเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ให้เบาะนั่งมาถึง 7 ตำแหน่ง แล้วก็ให้การขับขี่ที่ดี แล้วก็อรรถประโยชน์ที่เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปได้สบาย ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก SUV สำหรับครอบครัวที่น่าสนใจ แล้วก็อยากให้มาสัมผัสกันครับ และนี่คือ DFSK Glory 560 ครับผม